ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเรามาโดยตลอดอย่างจริงใจ
ครับ
วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายสำหรับปีนี้ที่รายการครัวคุณต๋อยจะได้นำเสนอเพราะวันนี้วันที่ สามสิบ แล้ว
ครับ
อ่า
อ่า
นะครับวันพรุ่งนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ก็เป็นวันหยุดไปซะแล้วครับ
เราเจอกันวันที่สี่เลยอ่ะ
เราเจอกันอีกทีปีหน้าเลยปีหน้าเลย
ปีหน้าเลย ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอขออวยพรก่อน
อวยพร ขออนุญาตอวยพรเราทั้งสี่คนนะครับก็ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกที่ท่านเคารพนับถือว่าจะเป็นอะไรก็ตามให้ดลบันดาลแต่สิ่งดีๆให้กับท่านคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จอยากได้เงินให้ได้เงินอยากได้ทองให้ได้ทองอยากได้เงินกับทองให้ได้เพชรเพิ่มด้วย
อ๋อ
อืม
สาธุอันนี้ผมรับด้วย
เป็นโบนัสเลยสาธุ
ครับผมครับผม
นะฮะ
เหลือให้คนอื่นอวยพรบ้างครับผม
อ๋อครับผมเจอเจอเจอครับเจอครับ
อาเชิญหน่อย อ่านะครับสำหรับผมผมว่านะความสุขเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ความสุขไม่ต้องไปหาที่อื่นครับถึงแม้สภาวะจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ความสุขอยู่ที่ใจสร้างได้ด้วยตัวคุณเองครับ
ครับผม
แล้วก็ผมก็จะฝากนะครับก็ให้ดูแลสุขภาพกันให้มากๆนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วหน้าหนาวคุณอาจจะคิดถึงเขาแต่ถ้าคุณเหงาให้คิดถึงเรานะครับผม
ครับผม เราก็สามคน เราสามคนก็อวยพรได้ดีมาก
ครับ เรียบร้อย
ครับผม
ก็ถือว่าครบแล้วนะครับพอพอฮะ
ครับ อ่าช่วงจดหมาย
ขาดหนูอีกคน
อ๋
นี่
อยังยังโอเคโอเค
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
โอเคครับ
ก็ขอให้ไม่ไม่มีอะไรมากขอให้ทุกคนกินอิ่มนอนหลับนะครับผมจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทอง
ครับ
อ่า
นะครับอย่าเจ็บอย่าจนขอให้รวยทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อน
อ่า
ไม่ยัง
สวัสดีครับ
ไม่ได้ลายังไม่ได้เริ่มเลย
สุดท้ายเนี่ย
เออเออเออยังไง
นึกว่าสุดท้ายโอ้ตายแล้ว
เอออ่ะ เราตอบจดหมายกันหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชายทั้งสี่คน
ครับ
ครับผม
คุณคุณน่ะนิสัยดีน่ารักไหมคะ
น่ารักครับ
น่ารักสิ
น่ารักครับ ผู้ชายไทยสมัยนี้น่ากลัวค่ะ
อ๋อเหรอ
อ้าว
นี่พูดแล้วขนลุกเลยนะคะ
<laughs>
การเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนค่ะ
ใจมันเปลี่ยน
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอ๋อนี่อันนี้แต่งเองอันนี้แต่งเองแต่ง
ใจมันเปลี่ยน
ยิ่งที่ทำงานของดิฉันแล้วแต่ละคนนะสุดยอดทั้งนั้นเลยค่ะ
ใจมันเปลี่ยน
อืม
ตอนพักกลางวันเนี่ยฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมักจะถกจะเถียงกันเรื่องผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม
อ๋อ
ฝ่ายชายก็บอกว่าคุณผู้หญิงทุกคนรู้ไหม ทำไมเด็ก ต้องตั้ง เด็กทำไมเด็กต้องคลอดเมื่อครบกำหนดเก้าเดือน
อ่า
อ๋อ
ฝ่ายหญิงก็บอกก็เพราะว่าเลขเก้าเนี่ยมันสวยยังไง
อืม
อืม
เด็กจะได้มีชีวิตที่เจริญก้าวหน้า
อืม
อืม
ผู้ชายบอกผิดฝ่ายหญิงบอกเพราะอะไร ผิดเพราะอะไรตอบหน่อยสิฝ่ายชายก็บอกว่าผิดเพราะว่า ไม่มีใครอยากรู้จักกับผู้หญิงได้นานเกินหนึ่งปีต่างหาก
โอ้โห แสบเหลือเกิน
ผู้หญิงก็บอกโอเค แล้วพวกเธอน่ะรู้ไหมว่าทำไมผู้ชายถึงเป็นถึงไม่ได้เป็นคนตั้งท้อง
เออเออเออ
อ่าผู้ชายก็บอกก็ผู้ชายไม่มีมดลูกจะตั้งท้องได้ไง
เออ
เออก็ถูกอ่ะก็ถูกก็ถูก
ก็ถูกเขาอ่ะ
ผู้หญิงบอกผิด
อ้าว
ก็เพราะว่าไม่มีใครอยากจะฝากชีวิตไว้กับผู้ชายต่างหาก
โอ้โห
ถากถาง
โอ้รุนแรงรุนแ
ดเด็ดเด็ด
นี่เขาถามกันมา
ยังสุดท้ายคู่นี้เป็นไงเถียงกันไปเถียงกันมา
ท้อง
ได้กัน
ได้กัน
ว้า
อ่า
ท้องอีก
เขาบอกว่าเขาจะไปไปอ่าไปเที่ยวกันที่ออฟฟิศนะครับจังหวัดปราจีนบุรีจะกินอะไรถือว่าไม่ผิด
อ๋อ ไปปราจีนบุรีทั้งทีนะฮะแล้วจะไปในช่วงนี้ด้วยเด็ดสุดๆ
อ๋อ
เจ
ถ้าไม่ไปร้านนี้
ถือ
ถือว่าผิด
ร้านชมชนจังหวัดปราจีนบุรีตั้งต้นที่ศาลากลางจังหวัดปราจีนบุรีแล้ววิ่งเข้าเส้นสามศูนย์เจ็ดเก้าจนเจอสี่แยกไฟแดงจากนั้นวิ่งเลียบแม่น้ำปราจีนมุ่งหน้าไปทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรพอเห็นโรงพยาบาลอยู่ด้านขวามือก็ให้ตรงไปอีกประมาณแปดร้อยเมตรจะเห็นร้านอยู่ทางด้านซ้ายมือ มาจังหวัดปราจีนบุรีไม่กินฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำที่ร้านชมชนถือว่าผิด ร้านนี้เปิดมาแล้วสิบห้าปีโดยคุณพ่อสมบุญและคุณแม่สมศรีบุตรดีตอนแรกก็เปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งต่อมาคุณแหม่มซึ่งเป็นลูกสาวก็มารับช่วงต่อแล้วก็เพิ่มเมนูเด็ดๆจากทะเลอีกเพียบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณแหม่มได้นำเมนูฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำเข้าร่วมการแข่งขันจนชนะจากนั้นก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นและขายดีขึ้นเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน ที่นี่มีเมนูเด็ดๆมากมายทั้งส้มตำกุ้งแม่น้ำ และต้มยำปลาม้าแต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำถือว่าผิด วิธีทำล้างกุ้งให้สะอาดจากนั้นพักให้สะเด็ดน้ำแล้วนำมาทอดให้สุกหอมสีสวยขั้นต่อไปคือการทำฉู่ฉี่เริ่มจากใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณตามด้วยพริกแกงแล้วผัดให้หอมไฟจากนั้นใส่หัวกะทิแล้วก็คนให้เข้ากันปรุงรสเค็มหวานตามสูตรจากนั้นโรยใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดงและโหระพาพอได้กลิ่นเครื่องแกงหอมๆลอยเตะจมูกก็นำกุ้งที่ทอดไว้จัดใส่จานราดด้วยฉู่ฉี่แล้วแต่งหน้าด้วยใบมะกรูดซอยพริกชี้ฟ้าแดงและโหระพาอีกนิดหน่อยแค่นี้ฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำก็พร้อมเสิร์ฟเคล็ดลับ ต้องใช้กุ้งแม่น้ำแท้ๆสดๆเท่านั้น พริกแกงโขลกเอง ต้องใช้หัวกะทิเพราะจะมันและหอมกว่า ตอนทอดกุ้งต้องทอดแค่พอสุกพอได้กลิ่นหอมๆก็นำขึ้นได้เลยถ้าสุกมากเกินไปจะแข็งและกินไม่อร่อย ฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำมีสามไซส์ให้เลือกจานเล็ก สามร้อย บาท จานกลาง หกร้อย บาท จานใหญ่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ร้านชมชลจังหวัดปราจีนบุรี อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเปิด เก้าโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่ม วันนี้มาในรายการเลยครับ
นี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเล็งไว้นานแล้ว
อ่า
ตัวนี้
โอ้
ตัวนี้อ่ะ
เล็งไว้นานแล้ว
อ่า
เล็งเล็งไว้แล้ว
คุณกินได้ไหม
ได้ได้ได้พี่
อ่าได้เอาไปหนึ่ง
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมกินช่วงท้ายๆ
ผมไม่รู้ว่าช่วงหัวช่วงท้ายผมกินหมด
อ่า
คือการทำรับประทานฉู่ฉี่ต้องอย่างนี้ครับ
อือหือ
คือโดยร้านนี้คุณผู้ชมถ้าถ้าทบทวนจริงๆก็คือไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแล้วถามเลย
อร่อยจริงๆ
อืม
นะครับร้านชมชนจะ
อร่อยจริง
อืม
หาง่ายมาก
อร่อยจริง
ขอข้าวหน่อยครับขอข้าว
ดูนี่ดูนี่โอ้
อืม
โอ้โห
โหเป็นไง โอ้โห
อร่อยจริง
อืม เดี๋ยวก่อน ใจเย็นใจเย็น
ท่านผู้ชมครับ เวลาที่เราเงียบเสียงไปเนี่ยท่านต้องเข้าใจเลยนะครับเราทำเพื่อท่านโดยเฉพาะ
น้ำน้ำตามตาม
โอ้โหคุณณวัฒน์
เนื้อกุ้งเป็นไงพี่เนื้อกุ้ง
เนื้อกุ้งไม่ต้องพูดเน้นสดอยู่แล้ว
อืม
แต่รสชาติบอกนะครับว่าที่นี่เขาไม่ได้เน้นแบบหวานนำนะ
อืม
อืม
เขาเน้นกลิ่นน้ำพริกแล้วก็เค็มนิดๆเหมาะกับทานกับกับข้าวอืม
ใช่ครับ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งใบมะกรูด
อื
เด่น
ม
หอมมากเลย
อร่อยจริงๆ
ครับ
นี่คือความอร่อยที่ถ้าเกิดท่านจะต้องไปปราจีนบุรีอยู่แล้วอย่าพลาดร้านชมชล
อย่าพลาด
ฮะ
อร่อยจริงๆท่านผู้ชมครับรายการเราในวันนี้สร้างสวยขนาดนี้
อ้าวยังไง
โอ้โหวันนี้
เราแต่งเราลงเราลงทุนไปทั้งหมดนะครับลูกโป่งทั้งหมดนี้ถึงสามล้านสี่แสนบาท
ลูกโป่ง เดี๋ยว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 ฟังฟังฟังตาคนนี้ดีกว่าฮะยังไงฮะคุณ
ทำไมอ่ะ
ลูกโป่งทั้งหมดนี้
อ่า
บอลลูนคลับได้เป็นคนเสกให้ครับพี่
ไม่สามล้านยังไม่ได้ใช้เลย
ยังไม่ได้ใช้
ยังไม่ได้ใช้เลย
อยู่ครบเลย
ยังไม่ได้ใช้ครับ
สามล้านสี่แสนอยู่ครบ
ไม่ยังอยู่ครบครับ
อยู่ครบ
เพราะฉะนั้นเมื่อยังอยู่ครบก็ต้องขอขอบคุณร้านบอลลูน
บอลลูน
บอลลูน
คลับท่าน
คลับ
คลับนะครับ
มีงานครั้งใด
อืม
มีสองวิธีที่ท่านเลือก
ครับ
ครับ
หนึ่งไปร้านบอลลูนคลับ
ครับ
ครับ
หรือสองถ้าท่านอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าท่านอยากจะได้อย่างนี้ก็เอาเงินมาให้ผมสามล้านสี่แสนแล้วผมจัด
ซื้อมาเป่าเองตายพอดี
แล้วผมจะเสกให้
ให้แล้วผมจัดให้แล้วผมจัดให้เลือก
อืม
ถือว่ายุติธรรม
เอา ท่านจะฉลาดเลือกไหม
อืม
ขอบคุณบอลลูนคลับอีกครั้งครับพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหอร่อย ยำหนังหมูหัวปลีครับ
หนังหมูกันเด้งดึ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 งนะเหมือนกับหนังสติ๊กรัดของเลยนะมันเป็นรสชาติที่นำความสุขอะมันนัวนัว
นัว ความสุขมากยำจักรยานรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ยอดเยี่ยมครับ ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสามอัก
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน